โอ้ยพี่น้องตักข้าวแล้วผมก็อดใจไม่ไหวครับกินคนเดียวมันไม่อร่อยครับพี่น้อง <laughs> ยังอยู่ประทัดบุคือเก่าครับผม
ครับผม
ก็โอ้โหเมนูพี่น้องเขาก็เป็นเซียนดำยิงใต้น้ำครับ
ปลานิล
วันนี้เราเอาผลงานมาให้ดูเอาไหนชะโดอันนี้ใช่ไหม
อันนี้นี่ครับชะโด
นี่พี่น้อง
ชะโดตากแห้ง
ชะโดแดดเดียวตากแห้งทอดชะโดเอาเข้าไป
นะครับ ชะโด อันนี้บูครับ
อันนี้ครับปลาบูที่ยิงคลิปก่อนหน้านี้ครับผมพี่น้อง
ครับ
น้ำจิ้มแซ่บๆน้ำจิ้ม
นี่ชะโดครับ
กินด้วยอ่ะ
แซ่บๆกินด้วยนี่ครับสาวน้อยวันนี้สาวน้อยนะ
มา อยากกินด้ วย สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน่ารักครับพี่น้องนี่
อืม <laughs>
สาวผู้ใดเนาะเนี่ยเฮ้ย
ข้าว <laughs>
นี่ครับวันนี้ก็ เป็น คลิปช่วงท้ายนะครับพอดีนี่ครับ
ครับ
AST
Channel อูชิตับครับ
Channel นะครับ ก็จะเดินทางไปทำงานคืนนะครับ
ครับผมครับ
ก็พักเสาร์อาทิตย์2 วันก็
ครับ
ดิ่งมาบ้าน
ครับ
มาเพื่อมาพักผ่อนมาเพื่อสัมผัสบรรยากาศบ้านๆครับพี่น้องทอดทิ้งไม่ได้นะก็เดี๋ยวผมจะไปส่งครับที่นู่นครับบกสในเมืองสุรินทร์ครับ
ครับผม
ก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องสนุกสนานเหมือนสมัยเรียนครับชอบไปส่งกันอย่างนี้อย่างนั้นนะเอ้ย
สมัยก่อนมอไซค์
นะครับ มอไซค์ครับสมัยก่อนพี่น้องก็อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ปลานิลเนาะ
วิ่งกัน ปลานิลครับผม
พี่น้องน้ำจิ้มสูตรเด็ดครับบ้านๆเราเนี่ยครับพริกผงเกลือแล้วไอ้ ลงรสดีนิดหน่อยแล้วก็เน้นเปรี้ยวครับพี่น้องโอ้ยจวดไปอ่ะ
ครับ จวดพี่น้องจวด
กินเลยครับกินเลยกินเลยกินเลย
กระโดดครับจะโดด10 โล
จะโด10 โลครับผมพี่น้องนี่
อืม
ว้าวว้าวสาวใครอะโตไปสวยนะเนี่ย
น้องจะตัง
พ่อทำใจลำบากเลยนะโตไปเนี่ย
น้องจะตัง
พี่น้องไม่แน่ครับต่อไปอาจจะเห็นในคลิปนะพ่อลูกก็อาจจะถ่ายอะไรตลกตลกบ้านๆสนุกสนานตามสไตล์ครอบครัว อาจจะพาไปดำนงดำนานะวิถีชีวิต ครับผมพี่น้องเอากินไปพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ชะโดนะพี่น้องชะโด
กระโดดตากแห้งครับ
ชะโดนะครับวันนี้เราก็มีคุณแม่ครับนั่งให้กำลังใจเดี๋ยวนี้ลูกๆพากันทำอะไรสองคนนี้แต่ก่อนสมัยเรียนมาหากันมากินข้าวแล้วก็ไปเรียนมอไซค์ด้วยกันบ้างคนละคันบ้าง
ไปบานแหบานแหบอระเบิด
12 13 ปีผ่านไปครับผมพี่น้องเนี่ยวงจรกลับมาเหมือนเดิมครับผมแวะเวียนมาที่นี่เหมือนเดิมแล้วก็ แต่แค่หลายๆอย่างอาจจะเปลี่ยนไปนะครับผมเนาะ พี่น้อง บรรยากาศแบบนี้ครับสังคมเราบ้านเราเพื่อนฝูงเราโอ้มัน หวนคิดถึงอดีตนะครับทุกวันนี้ก็เปลี่ยนไปก็คือมีลูกครับผม <laughs> โอ้ย
เนาะ มีตัวเล็ก
จวดจวดเลยพี่น้อง
อืม อืม
ปลา10 โลมันเหนียวอย่างนี้นี่เอง น้อง
เบิด
เหนียวนุ่ม
คงแม่หกยา
ช่วงนี้ผมพักดีกรีก็เลยได้แค่แกล้มกับข้าวพี่น้อง ดูแลตัวเองก่อนครับช่วงนี้ มาเด้อมาเด้อครับนี่จวดพี่น้องโอ้ยเมนูเด็ด
ดูตากแห้ง
ชะโดตากแห้งกับข้าวสวยร้อนๆเอ้ยพี่น้องเอ้ยจู๊ดเลยครับ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้แหละพี่น้อง ผมออกจากงานประจำแล้ว เพื่อนยังอยู่แต่ก็กำลังหาช่องทางหาแนวในการที่ออกมาใช้ชีวิตแบบอิสระนะครับผมซึ่งก็เริ่มลุยกันแล้ว
ครับผม
ซึ่ง ตอนนี้ก็มีหลากหลายหลายๆอย่างแล้วนะครับผมแต่ว่าที่แน่ๆนะครับหลังจากคลิปนี้รอติดตามนะครับพวกผมไปเจออะไรมาครับระทึกขวัญระทวยระทมอะไรยังไง <laughs> เดี๋ยวครับหลังจากคลิป
เสียดายครับเจ็บใจด้วยครับ
หลังจากเพื่อนเจ็บใจอะไรรอดูครับ
เจ็บใจมากครับต้องมีล้างแค้นครับ
หลังจากคลิปนี้นะครับ
แค้นแน่ครับ ใจมาก
ผมจะปล่อยให้ดูนะครับเราได้มาแล้วข้อมูลเหล่านั้น <laughs> มันทรมานมากพี่น้องเลยต้องกลับมากินชะโดทอดก่อนครับผม <laughs> เดี๋ยวหลังคลิปนี้ครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับพวกผมไปเจออะไรมาครับผม
ครับผม
คลิปนี้ก็ลาแล้วครับผมมาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณลูกสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ